แล้วเลือกตั้งซ่อมเชียงรายทำไมส้มจึงแพ้แดงหลุดลุ่ยขนาดนั้นล่ะคะ
ก็ตอนน้ำท่วมไงไอ้พวกเสื้อส้มเนี่ยมันก็ไปเดินสร้างภาพอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้กะโหลกกะลาส่วนใหญ่อะมัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนเขาก็เห็นไงอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยพวกเสื้อแดงจริงๆก็ไม่ได้ว่าดีเดย์อะไรแต่ไม่มีตัวเลือกไงไม่มีใครแข่ง
<laughs> มันมีแค่สองคน
มันมีกันแค่แค่ว่า เออมันมีกันแค่นั้นไงไม่มีใครแข่งไงเออ
เออ
ก็แค่นั้นแหละนี่ไง
อืม แต่เลือกตั้งซ่อมสจสงขลาเด็ดกว่า
สุดท้าย
ส้มแพ้คะแนนโหวตโนค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ตอนนี้กรณีโหวตโนน่าสนใจที่สุดกรณีโหวตโนเนี่ยมันก็คือฉันก็ไม่เอาใครทั้งนั้นน่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกรณีโหวตโนอ่ะมันน่าสนใจถึงว่ารอบหน้าโหวตโนนี่แหละถ้ามีพรรคการเมืองใหม่ๆอ่ะหรือว่าประชาธิปัตย์ฟื้นตัวขึ้นมามันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ว่าจะเป็นของคนนั้นๆนะอันนี้น่าสนใจมาก
อืม
อืม